เจ็บใจงั้นเหรอลุกขึ้นมาอัดข้าซี่อ่ะฮะเอาเลยใช้นี่ฟาดข้าก็ได้นะ ให้แต่อย่าลุกขึ้นมาดีกว่านะขอเตือนไว้ก่อนเพราะลุกขึ้นมาก็ชนะข้าไม่ได้อยู่ดีอ่ะนี่รู้ไหมฝีมือแมวสามขาอย่างท่านเนี่ยเป็นได้แค่มือปราบกิ๊กก๊อกเท่านั้นแหละคือเป็นชาวยุทธที่สุดก็ต้องอดตายแน่นอนนะไป๋อวี้ถังอย่ารังแกคนกำลังเจ็บแบบนี้สิรังแกเจ้าแล้วจะทำไมเพราะเวลานี้เจ้าเป็นแมวนอนเจ็บข้าพอใจรังแกแบบไหนก็รังแกแบบนั้นก็ได้นะเฮ้อเฮ้ดูเจ้าสินอนแมบอยู่บนเตียงแบบนี้จะตายไม่ตายแหละอยู่แล้วอ่ะฮ่า จะไม่เพียงเป็นแค่แมวเจ็บนะยังเป็นแมวเน่า แมวขี้เหม็นแมวขี้เรือนด้วยอ๋อ อ๋อตบข้าสิตบข้าเลยตบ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 สิตบสิ อาข้าต่อมือซ้ายข้างหนึ่งเอาเปล่าละเอาไหมเอาไหมไง โอ้ อะไรโอ้โอ้ครับจัน อย่าล้อเล่นนะอย่าใจสอดตายง่ายๆสิจั่นเจา เฮ้ยทำไมยุ่งไม่ขึ้นเลยวะเนี่ย ท่านกองซุนครับ ท่านกองซุน เร็วครับเร็วๆหน่อยเร็วๆเร็วๆมานี่มานี่ อาการแย่แล้วครับ
โอ้ อืม
ว่าไงครับ
ประหลาด
ประหลาดยังไงล่ะครับรีบบอกสิฮะ
เออ อยู่ๆเลือดลมเขาก็สามารถวิ่งพล่าน พ้นขีดอันตรายแล้ว
บอกแล้วไม่ตายง่ายๆหรอกก็แมวน่ะมีตั้งเก้าชีวิตนี่นะ
องครักษ์จันทร์เป็นไงบ้าง
อ๋อใต้เท้าเปล่าครับ
เรียนใต้เท้า องครักษ์จันทร์พ้นขีดอันตรายแล้วอาการดีขึ้นมาก
ก็ดีนะสิ
ฮะ อ่ะเขาฟื้นแล้วครับ
องครักษ์จันทร์เป็นไงบ้างล่ะ
ใต้เท้า เรื่องโอรสโลกันนั้น
เรื่องของโอรสโลกันจอมยุทธไปเล่าให้ข้าฟังแล้วเมื่อวรยุทธ์มันสูงหนีรอดไปได้ก็ไม่ใช่ความผิดของเจ้าเจ้าพักฟื้นให้สบายเถอะนะ
ไม่ครับ ที่ข้าจะเรียนท่านไม่ใช่เรื่องนี้ ตอนข้าประมือกับโอรสโลกันนั้นข้าได้เห็นหน้ามัน แม้จะเพียงวูบเดียวและเห็นไม่ถนัดตา แต่เขาเหมือนคนผู้หนึ่งมาก
ใคร
เสี่ยงหยางอ๋อง
หืม
เรียนแต่เท้าเป่า
มีอะไรเหรอ
ฮ่องเต้มีราชโองการลับให้แต่เท้าไป